สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอผู้ชื่นชอบการปั้นลูกชุบและลงสีด้วยเทคนิคสีน้ำ วันนี้โอจะพาคุณไปปั้นลูกชุบพริกหยวก อันนี้คือผลงานที่สำเร็จแล้วนะคะ พริกหยวก คุณสังเกตไหมว่า body ของมันไม่ใช่แค่มีตูดแหลมๆนะคะ มันยังมีรายละเอียดมากกว่านั้น คลิปนี้จะทำให้คุณกลายเป็นนักปั้นมืออาชีพเลยล่ะค่ะ หมุนซ้ายหมุนขวา โอจะหยิบให้ดูนะคะ ลูกแรกเห็นไหม มันไม่ได้แหลมๆทื่อๆตรงๆ อย่างที่คุณเข้าใจ เอาหยิบให้ถูกลูกสิคะ ขั้นแรกปั้นกลมค่ะ ทุกอย่างจะต้องขึ้นรูปด้วยทรงกลมเสมอ ให้ลูกเท่าๆกันนะคะ มาลงมือกันเลยดีกว่า ปั้นให้แน่นก่อนนะคะ ที่เราจะขึ้นรูปอะไรก็แล้วแต่ ใช้สันมือของเราสองข้าง คลึง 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 แล้วบีบปลายเข้าหากันให้เกิดความแหลม เห็นไหมคะ พยายามจะทำให้เห็น ลูกแรกผ่านไป กดหัวลงเล็กน้อย ตูดแหลมแล้วใช่ไหมคะ กดหัวลงเล็กน้อยค่ะ แล้วใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้ง ขยับ คลึงเนียนค่ะ ขั้นตอนนี้เรียกว่าคลึงเนียน เรียกเอาเอง คิดเอาเอง <laughs> อ่าฮะ จับอยู่นั่นแหละ ลูกเดียวคงเสร็จแล้วมั้ง อะยัง เอาต่ออีกนิดค่ะ ต่ออีกนิด ต่ออีกนิด กว่าจะเสร็จนะคะ คนอื่นเขาไปหนึ่งไหนละ ลูกที่สองค่ะ สังเกตไหมคะว่าโอต้องทำให้เนียน เสร็จแล้วอีกหนึ่งลูก อุ้ยปั้นเร็วนะลูกเนี้ย เสร็จแล้วค่ะ นี่คือพริกหยวก ไม่ตื่นเต้นหรอคะ นี่คือพริกหยวกธรรมดาค่ะ อ่ะ ปัดมือพร้อมละ แต่โอจะพาคุณไปปั้นลูกชุบพริกหยวกที่ไม่ใช่แค่พริกหยวก เพราะว่ามันจะต้องเหมือนจริงด้วย เอาใหม่นะคะ คลึงใหม่ จับปลายค่ะ จับปลายงอน เวลาปั้นอะไรให้สังเกตที่ผลจริงของมันนะคะ ทำด้วยการเซิร์ชดู หรือว่าไปนั่งมองของจริงดู ว่าเห็นหัวมันไหมคะ หัวมันจะมีจุกแหลมๆ มีหลุมเข้าไปตรงกลาง เพื่อที่จะให้ ก้านพริกอะ เสียบเข้าไปอะ ได้อะเขาเรียกว่าอะไร จุกมันนั่นแหละ แล้ว ใช้นิ้วโป้งคลึงข้างค่ะ คลึงข้าง ผลของพริกนะคะ เพื่ออะไรคะ เพราะว่าเม็ดพริกอะมันไม่เนียน ธรรมชาติของมันจะมีหลุมมีบ่ออะไรของมันอะ เสร็จแล้วก็ใช้นิ้วชี้ ปั้นอีก ปั้นต่อลูกที่สอง คลึงค่ะ คลึง เน้นที่หัวก่อนนะคะ ใช้นิ้วชี้กดลงไป อันนี้จะปั้นดูอีกลูกหนึ่งนะคะ แล้วใช้นิ้วโป้งค่ะ ทำหลุมทำบ่อ ให้เสมือนจริงที่ว่าเม็ดพริกเนี่ยมันไม่ได้เนียน สังเกตว่าใช้แต่นิ้วนะคะ ไม่มีไม้ ไม่มีอะไรขึ้นเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับพริกหยวกอะ แต่ถ้าใครถนัดใช้ไม้หรือว่ามีเครื่องมือช่วย เอาที่ถนัดเลยนะคะ เป็นตัวของเราเอง ไม่ต้องมาดูแล้วทำให้เหมือนคนอื่นเขานะ นี่ เราต้องใส่ความเป็นเราเข้าไปด้วย แค่ว่าเราเอาหัวใจของหลักของมันก็คือ จุกและปลายที่แหลม แต่ พริกหยวกมันไม่ได้เพอร์เฟกต์ขนาดนั้น จับยืดค่ะวิธีที่2 จับยืดแล้วหดเข้าไป ดันปลายเข้าไป เสร็จแล้ว งัดออกมาอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำจะงอยแหลมๆอีกนิดนึง เพราะว่าพริกหยวกไร่เนี้ยอาจจะใส่ปุ๋ยไม่ดี หรือว่าอะไรมันก็จะไม่สมบูรณ์ หงิกหงิกงองอ เข้าใจไหมคะ อันนี้คือความธรรมชาติ ไม่เชื่อเดินไปดูที่ตลาดแล้วไปดูได้เลย อีกลูกหนึ่ง ยืดหดเข้าไป อันนี้คือเทคนิคพิเศษที่ไม่เคยบอกใครนะคะ พอดีไม่มีใครถามก็เลยอยากจะเอามาบอก <laughs> เท่านั้นแหละ นี่ค่ะ 3 ลูกเสร็จแล้ว เป็นไงคะ ปกติแล้วเขาไม่สอนปั้นกันฟรีๆนะคะ เพราะว่าเวลาลงคอร์สแล้วก็หลายตังค์อยู่ เอา มือไม้อ่อนเลยลูก พูดเรื่องเงินไม่ได้ นี่ค่ะตัวอย่าง เม็ดที่1 ไร่นี้ไม่ใส่ปุ๋ยนะคะ พริกหยวกไร่นี้ก็เช่นกัน ถ้าจะโดนมดกัด ตอนเล็กๆ เห็นไหมคะ ละเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลงสีกันดีกว่า สีเขียวตอนขั้นตอนก่อนจะทำต้องเทสสีก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะใช้ใบเตยก็เอาที่สบายใจนะคะ ก็ดีเหมือนกัน เป็นธรรมชาติ สีเขียวเนี่ย ง่ายพริกหยวกง่ายตรงที่จุ่มทีเดียวค่ะ ไม่ต้องมีการลงสี ไม่ต้องใช้พู่กัน เสร็จแล้วซับด้วยทิชชู่ ทิชชู่นี่ต้องเป็นทิชชู่ที่ ซับอาหารได้นะคะ อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจด้วยหาไม่ทัน เสร็จแล้วจุ่มชุบวุ้นค่ะ แล้วชุบวุ้นค่ะ เอาที่เราชอบเลยนะคะ จะชุบสักกี่รอบก็ตามใจ เสร็จออกมาแล้วเอามาพัก ก่อนที่จะชุบวุ้นเนี่ยให้มันหมาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วนี่คือก้านพริกแดงค่ะ เอาพริกทิ้งไปนะคะ เพราะเราไม่ใช้เราใช้แต่ก้าน เฮ้ย เดี๋ยวโดนบ่น เสร็จแล้วเอามาเสียบกับไม้จิ้มฟันค่ะ ก้านพริกเสียบไม้จิ้มฟัน ตัดลงออกสักครึ่งนึง กรรไกรไม่คม อุ้ยอายเขาจังเลย อุ้ยวางเบาๆลูก เสียบเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วก็เอาลูกชุบมาเสียบที่ไม้ นั่นแหละค่ะ เสียบเก่งมาก ทำให้ดูอีกลูกหนึ่ง นี่ค่ะ เสียบเข้าไป เรื่องนี้ไว้ใจโอได้เลย หมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบ เสร็จหรือยังละ อ๋อ ยังมีต่อ ฟังเสียงกรรไกรสิคะ ซื้อใหม่ได้แล้วนะ อันเนี้ย กรรไกรอ่ะ เห็นใช้อยู่นานแล้วนะ เสียบเข้าไปค่ะ เอาละ เสร็จแล้ว เป็นไงล่ะ นี่คือ ผลงานที่สำเร็จแล้ว อันนี้เอาให้ดูอีกทีนึงค่ะ เวลาเสียบแล้วตัดครึ่งนึงนะคะ ไม้จิ้มฟันก็จะได้แบบนี้ เตรียมภาชนะให้พร้อมค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการจัดวาง ขั้นตอนนี้สำคัญนะ ไม่ใช่ว่าผลงานสวยมากเลย แต่วางโมโมะเมะเมะ อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ ถือทำให้สินค้าราคาตกค่ะ อ่าฮะ อ่อนช้อยแม้กระทั่งการวางกระดาษ ลูกที่1ค่ะ ลูกที่2ค่ะ สังเกตว่า Aozy เธอใจเย็นมากนะคะ เธอเป็นกุลสตรี ลูกที่3ค่ะ Aozy อันนี้มันก็เย็นไปนะ ลูกที่4ค่ะ ลูกที่5ค่ะ ลูกที่6ค่ะ โอ้ รีบหน่อยก็ดีนะ ลูกที่7ค่ะ หมุน ดูลีลา นี่คือการเรียงลงบนถาดนะคะ หน้าตายิ้มแย้ม ยังป่านนี้ยังได้แค่นี้เหรอคะ โอ้โห ค่อยๆรถไฟไปแล้วค่ะ Aozy เสร็จแล้ว อุ้ยตาย ไม่สวยเลยค่ะ นี่คือผิดวิธีนะคะ การเรียง เราทำมาอย่างสวยอะ แต่เราปิด body ของมันอะ เอารื้อสิรื้อ คือเราไม่โชว์ body มัน น่าสงสารจริงๆ สุดท้ายก็ต้องดูคิ้วขมวด <laughs> น่าสงสาร รีบค่ะรีบ เสร็จแล้วค่ะ ผลงานที่เราทำเราจะต้องโชว์ body ของเขาให้เห็นชัดๆ โชว์สิ่งที่เราทำขึ้นมานะคะ นี่ นี่ค่ะ ลูกนี้จะชัดมาก เห็นไหมคะ ผลงาน ลองไปปั้นดูนะคะ เด็กๆดูแล้ว หนูก็ไปปั้นดินน้ำมันได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ทำขนมก็มาติดตามงานปั้นหรือว่าทำงานฝีมือได้ Aozy ไปก่อนนะคะ แวะเอาบุญมาฝากทุกคนด้วย สาธุ <laughs> ขอให้สวยให้รวยนะคะ ฝากกดไลค์และกดติดตามให้โอด้วยนะคะ